ห่อหมากเดี๋ยวนี้ โอ้ร้านนี่อยู่อำเภอคงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ร้านหมูเพิ่นนี่ละ ฝากโปรโมทอยู่
อันนี้บ่ได้โปรโมทเด้ออันนี้บ่าวหนึ่งเราได้โทรศัพท์ใหม่ซื่อๆนั่นแหละ
เฮ้ยมันก็ถ่ายรูปมาหันปั๊บ
ถ้าผู้ใด FC อยู่ใกล้เมืองคงก็ไปสนับสนุนได้นะครับ
เพิ่นมีอยู่เครื่องนี้เครื่องนึงอะนะเดี๋ยวเรา
ร้านน้องซ้ายแล้วก็ร้านหมูผมนี่แหละอันนี้ก็ได้
ไว้ไอ้ซักมี3,000เดือนดอกหาดีๆนะเลยว่า
เอายกให้พี่น้องเบิ่งดีๆดูนะได้โทรศัพท์ใหม่ไหม
เพิ่นว่าดีอยู่ดิ
ดีใจน้ำเบาหนึ่งได้โทรศัพท์ใหม่ น้ำผักน้ำแล้งเบาหนึ่งนะครับตากปลาเบิ่งน้องกังฟูน้องตะวันนะครับ ได้เวลาเปิดโรงเรียนแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากหยุดโควิดมาหลายๆเดือน ไปยังโรงเรียนสัว
เรียนมาแล้ว
ใจเป็นอยู่ไส
นู่น
บ่ไปนาเด้อ ผู้ใดที่ไปเฮ็ดเกษตร บักลาไปบ่นี่ เอาคือบ่ไป
ฮะ ผู้ใด
นะครับยามเช้าๆใส่ผู้ใดได้เงินเนี่ย เอาเงินมาโชว์ดู ใส่เบน
นี่อันนี้อยู่ในกระเป๋า
ใส่ แล้วเอามาเบิ่งก่อนเจ๊เอามาเบิ่ง ใส่เงินน่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
มันได้หน่อยก็ได้หลายผู้ใดซุกซ่อนไปทางใดมาแบ่งกันเลย
ได้
ใส่กังฟูเงินกังฟูเด้
นี่
ซุกซ่อนไว้ใดเนี่ยเอามาเบิ่ง เร็วๆเอามาให้หน้าเบิ่งดู
ม่วงกวนบ่
นี่ครับ
โอ้มันสิเหี่ยวเด้
ใส่เอาเงินมา เอามาแจกกันใส่อีเบนอยู่สิไหนในเงินน่ะ ใส่ผู้ใดมีเงินหม่องใด ใส่ตาวัน สูบ่ไปเฮ็ดสวนน้ำหน้าน้ำใหญ่ติ โอ้ยมันมีโควิดแล้วล่ะ
ปิดแมมหอดปลาเพิ่นไว้
ใส่เบิ่ง นี่วิธีการปิดเลยนะเขาให้ปิดหน้าเบิดเลย <laughs> นี่ล่ะ
ตาไปโลด
หันใจไป
ใส่
ใจบ่ยิ้มหันใจบ่ยิ้มใส่แบบใดวะ
ปิดใส่มีจักบาทเอามาเบิ่ง
นี่
ใส่เอาอันไหนนี่
เวลาใส่ถุง
ให้เอาใบนี้ติ ให้ใบใด
ใส่ตะวันใส่ถุงไป
ใส่ปากกังฟูมีจักบาทเปิดเทอมใหม่ใส่โชว์ FC ดู เงินจักบาทนั่น
จักบาท
ใส่ให้หน้าเบิ่งดู อันนั้นใบเท่าไหร่
เอาบ่บอดบ่ทันไปอยู่เด้อจี้
ใส่อีกใบหนึ่งเด้ โอ้ มึงก็เอาเงินไปโรงเรียนหลายทั้งคักแท้ ใส่บักตะวันเด้ ตะวันเอามาให้หน้าเบิ่งดูไอ้ใหญ่เบิ่งดู เร็ว บ่คิดฮอดสวนเด้บัดทีนี้ บ่ไปเฮ็ดเกษตรเด้
โอ้ยอยู่ในกระเป๋า
ใส่เอาออกมาเบิ่งดู ใส่เงินน่ะ เอาไปซื้อหยังแน่นี่ได้เงินไปแล้วนี่อีเบนเอาไปซื้อหยังเบน อีหลาไปซื้อหยัง
เอาไปหา
ฮะ
เอาไปเป็นขนม
ขนมมีหยังแน่อยู่โรงเรียนเขาขายหยังแน่ มีหยังแน่ มีผัดมีบ่ ตำบักหุ่งมีบ่ จานจักบาทอยู่โรงเรียน
ฮะ
ตำบักหุ่งจานจักบาท
บ่เคยซื้อ
ฮะ
ไปแค่นี้
ตังฟูมึงกินหยัง ฮะ บักหลากินหยัง ไปโรงเรียนบักหลาซื้อหยังประจำ ฮะ ซื้อลูกชิ้นเด้ บักหลากินหยัง
คิดบันซื้อลูกชิ้นนำ
ซื้อลูกชิ้น โอ้ย มันแม่นบ่ เอามาแบ่งกัน เอามาไว้ เก็บไว้เลย บักตะวันเด้ กินหยัง บักตะวันไปโรงเรียนน้อยหรือโรงเรียนใหญ่
โรงเรียนใหญ่
เอ้า มันได้ไปแล้วติยายสูน เอ้า มันคือสิได้ไปโรงเรียนใหญ่แล้ว
ไปแล้ว
อายุมันถึงแล้วติบักตะวัน
โก้ไปแล้วติที่นี่
บ่
ไปโก้
มึงคือใส่เสื้อบ่คือหมู่นี่
ไปแล้ว
เขาให้ชุดนี้ติ
นักเรียนชั้นใด นักเรียนใหม่อะ
เอา มันเป็นนักเรียนใหม่ตินี่
สั่งอยู่
เปิดเทอมใหม่คือจั่งใดอันนี้นะ
เปิดเทอมใหม่ สุดใหม่
เปลี่ยนอันเรียนชั้นแม่นบ่ตอนนี้ บ่แม่นหยุดโควิดตั๊ว
อนุบาล
คือมันต่อจากโควิดติ
อนุบาลแล้ว ไปโรงเรียนใหญ่
โอ้ ต่อจากโควิดเลยตินี่ หยุดอยู่จักเดือน มัน 3 เดือนบ่เดือน
3 เดือน อ้าว
ห้วย เป็นได โทรศัพท์ใหม่ ได้ไป
เวลาเจ้ารถแจกแจกแถมตรงนี้แล้วเนาะ
ใส่ ใส่ ใส่เบิ่งโทรศัพท์ใหม่ดู เอามาโชว์เอฟซีดู
เครื่องต่อเครื่องเนาะ
อันขายแน่ยาเส้นน่ะ
บอกโปรโมทได้เด้อ
เออ ใส่เอาเบิ่งดู โทรศัพท์ใหม่ ปิดโทรศัพท์ หยุด อันดับเครื่องรถอีซาเล้งหน่อยนะนี่
ยังมันดิ
ใส่ ใส่เบิ่งโทรศัพท์ดู ให้พี่น้องเขาเบิ่งดู
ของเสี่ยวเพิ่น
โทรศัพท์ไปใส่อันเก่ามันเป็นหยัง
คนลัก
คนลักไปวางไว้ใส่
เป็นวันรถมอเตอร์ไซค์ว่ะ แวะเอา
พอนาทีป่ะล่ะ
บ่ถึงแล้ว
ฝากพี่ ฝากลูกผู้ใดเอาของมึงไปน่ะ
บ่ได้ว่าดอกกัน
เออ ใส่เบิ่งดู เบิ่งดู รุ่นหยัง รุ่นหยัง
ใส่ไม่เกิดประโยชน์กัน บ่ได้ว่า
ไปแล้วครับ หลานไปโรงเรียนแล้วนะครับ ใส่เบิ่งดู เบิ่งดู
เรื่องว่าดีอยู่ดิ
ใส่รุ่นหยัง ให้พี่น้องเขาเบิ่งดู รุ่นหยัง รุ่นหยัง เบิ่งกล่องมันเนี่ย
เดี๋ยวเอาบอก
เปิดกล่อง เปิดกล่อง
โอ้ย นอนเจ้าก็ได้
ให้พี่น้องเขาเบิ่งตัว ก็หาเพิ่นอยากได้
อันเสี่ยวเพิ่นนี่แหละ มันมีตำหนิ มันถืกแน่นะ
เทคหยังน่ะ เทคหยังนั่น
เดี๋ยว
ยังวู้ อ่านบ่ออกพี่น้อง ภาษาอังกฤษ
พูดได้นะ
ใส่ ใส่อันเบิดจักบาทนี่
ว่าทองเวียบได้บ่
จักบาทนี่
มันก็แพงอะเนาะนี่เนาะ
เท่าไหร่ล่ะ
มีตำหนิบางนี้ซื่อ
โอ้ พอ 2,000 บ่
ราคาเท่าไหร่
ให้มันคุ้มหน่อยเด้อ
3,000 กว่าบัดนี้
ให้มันคุ้มค่าแรงหน่อยเด้อ
มันขาย 2,000 ว่ะ เคสนี่ก็ฟรีไปเลย
ฟรี
เว้ย แถมไหม
มีหยังแถมในเบิ่งดู เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งดูกะหาเพิ่นอยากไปซื้อ อยู่เมืองคงตัวนี้ เฮ้ย อยู่ไส
เมืองคง
นี่ครับ อันนี้เป็นร้านผู้ใดนี่
ร้านเจ้าว่าดาวสัตว์
โอ้ นิกเดียว ร้านนิก
สมาร์ทโฟน
นิกสมาร์ทโฟน ใส่เบิ่งดูครับ เอฟซีอยู่แถวๆเมืองคงเขาอยากไปใช้บริการนะครับ
เออ ดีไปดิ
แต่นี่ดิ
ซ่อมฟรีเลย
โอ้ ได้โทรศัพท์ใหม่ นี่ครับ
ไปล้วนเท่านั้นเขาเบิ่งหนังของเว็บ
ร้านอยู่ที่ใดร้านเฮา
ร้านอยู่
ฮะ
ร้านอยู่แหมตรงที่สาคล้ายๆกับสี่แยกเห็นไหม
โอ้เนี่ย โอ้ พอดีโทรศัพท์อ้ายมีห้างอยู่หลายเครื่อง
เช็คเครื่องฟรีอะ มันเช็คเครื่องฟรีเลย
ซ่อมบ่นี่ รับซ่อมบ่
รับซ่อม
พอดีอ้ายอันโทรศัพท์เอามาแต่เกาหลีมันประมาณสามเครื่องแหละ มันห้างอยู่นั่น
เช็คเครื่องฟรี
โอ้ ต้องเอาไปซ่อม
ว่าล้วนมาเบิ่งหนังหลายได้สองเว็บ
อันนี้เป็นหยังโทรศัพท์ คือหาย
โอ้ย เติมน้ำมันอยู่นั่น
เติมน้ำมัน
โอ้ย เจ๊งแฮงเว้ย
คราวเดียวเนี่ย
โอ้ย เสียเวลาที่หลักเอาเว้ย
โอ้ ได้เงินมาเลยซื้อใหม่เลยนี่
ไปซื้อแล้วเนาะ
โอ้
โอ้แล้วก็เมีย
เข้าท่าอยู่นี่ เอาไปเบิ่งหยังโทรศัพท์นี่ ฮะ
นั่นแหละเบิ่งนี่นะ
เช็คของเด้อ โอ้ โทรศัพท์ใหม่
ข่าวสารข่าวการไปนั่นนะ
เดี๋ยวเบิ่งถุงมันดู ถุง
ถุงแถมพร้อมหมด
ถุงเอา อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังเนี่ย เอาไว้ผู้เฒ่าห่อหมากเด้อนี่ โอ้ ร้านนี่อยู่อำเภอคงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ร้านหมู่เพิ่นนี่นะ ฝากโปรโมทอยู่
อันนี้บ่ได้โปรโมทเด้อ อันนี้บ่าวหนึ่งเราได้โทรศัพท์ใหม่ซื่อ
เบิ่งอะ ถ่ายรูปบ่หันปั๊บ
นั่นแหละ ถ้าผู้ใด FC อยู่ใกล้เมืองคงก็ไปสนับสนุนได้นะครับ
มีเครื่องนี้เครื่องนึงอะนะ เดี๋ยว
ร้านน้องชายแล้วก็ร้านหมู่ผมนี่แหละ อันนี้ก็ได้
ไอ้ซัก มี 3,000 เดือนดอก หาดีๆนะ
เอายกให้พี่น้องเบิ่งดีๆดูนะ ได้โทรศัพท์ใหม่ไหม ดีใจนำบ่าวหนึ่งได้โทรศัพท์ใหม่ น้ำพักน้ำแรงบ่าวหนึ่งนะครับ ตากปลาเบิดมื้อนะครับนี่
บ่ไก่เบิ่งนี่ ไก่เป็นหาแบบเนี้ย
เอ้า ไก่เป็นหยังอีกล่ะ
เฮ็ดอยู่นาบ่ได้เลย โอ้ ตัวผู้ 3 โลกว่ามันอ้วนๆ
มึงเต็มเลย ลกไว้ดี
หนูกินไก่ไว้บ่ได้ดิไก่เป็นร้อยเนาะ
เออ
กำลังเหงาเว้ย
นั่นล่ะ เอาไก่ ไก่พี่น้อง ไก่มันตายติ
บ่ได้ตายเด้ กำลังเหงา
ไก่มึงติเนี่ย
เออ ไก่ผม
ไก่ตีติเนี่ย
เออ ตัวเจ้าเอาไว้
โอ้ เอาไว้ลาบ เอาไว้ลาบ โอ้ ดีใจนำบ่าวหนึ่งได้โทรศัพท์ใหม่ โชว์ โชว์ดู ยกให้พี่น้องเบิ่งดู บ่ ยก ยก ยกอันนี้นะ ยกให้พี่น้องเด้อ
ไปธุระ
โอ้ย รอเลยว่ะ
คุณตั้งสูบไป
ตัดหญ้าอยู่ ตัดหญ้า ตากลูกปลาหั่นด้วย แล้วก็ตั้งสูบรอเลย
คือแกงเห็ดเข้มๆ
นะครับ ตั้งสูบเอาปลาดุก ปลาหยังขึ้นละ
ไปอูจังหวัด
คือติคักว่ะ นะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาเบิ่งลูกหลานนะครับ ไปโรงเรียนแล้วก็พ้อบ่าวหนึ่งอยู่ระหว่างทางพอดีไปซื้อโทรศัพท์มาจากตลาด ครับผม สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะผม สวัสดีครับ